ใครครับพี่พี่ยืนมองเราอยู่นะครับนั่นน่ะเจอกันไหมใครอะพี่ตากผมยาวเลยนะตัวเล็กมาทำอะไรที่นี่อะย้ายนู่นไหนพี่เอาย้ายนูไปใช่ไหมพี่เมื่เนี้ไไาไปน้องมาหายายเหรอ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับผมวันนี้นะเราก็ได้มาสามคนนะครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับตักนะครับผมก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะพาพี่นาไปที่หลุมศพยายปอบนะครับเพราะว่าเห็นพี่จินดามานะเจอหลานยายปอบนะพี่ตักพี่ตักเคยเจอปะเคยเจอแค่ครั้งเดียวนะผมว่าตอนเป็นช่วงที่อ่ามืดแล้วด้วยใช่ครับแล้วก็เห็นหน้าไม่ชัดด้วยนะอผมก็มาไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่านะเพราะว่า เมื่อเช้าเนี่ยพี่จินดามาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับก็โอเคตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาอยู่ทางเข้าบ้านยายปอบแล้วนะนู่นเลยนะครับบ้านยายปอบนี้บรรยากาศกาศ็เงียบมากเลยนะครับตั้งแต่ยายปอบเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับพี่เอฟซีครับก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปหา,หาลานยายปอบกันเลยดีกว่านะครับผมก็โอเคก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเลยดี๋วครับผมไป ที่ีงง้อนนี้ก็เป็นช่วงที่เย็นแล้วหี่ประมาณห้าโมงกว่านะตอนนี้เนี่ยเรากลับมาสามโเร่นแ้วทีอ้ันี้ไม่ได้เอาไม่ได้เอามานะทงเปลี่ยนนะผมทงเปี่ยน้รอบไม่ไ นั่นแหละเลียวไม่ได้ที่ผมดึงใบกระใหญ่ไม่อยู่นะดีแต่ว่าใหญ่มอ่าเผือติดปากเลี้ยวไบนิดจะประจับไหพี่เวลามาบ้านยหญ่แตลืมไปว่ายหญเหมือนจะมีคนมากวาดบ้านยายปอบแล้วนะพี่ตักรู้สึกว่าบ้านยายปอบเนี่ยมันจะโล่งๆยังไงไม่รู้นะคะพี่พียรซีมีรอย้าอยู่นะพี่โอเคโอเคคือข้อมากไม่แม้หรอกคือปอบนั้นไม่ทำอะไร ม,มึงน่าก,กมข้มนะเออเอ,อ,อกไม้想ไอมนกกไอมนแหมต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยหลายปีแลพี่ดักประมาณสองปีได้ละตั้งแต่ผมเนี่ยเริ่มทำยูทูบแรกๆอ่ะก็ถือว่าทนอยู่นะสังกสีนี่ก็พี่ดักสังกสีนี่ก็โหลดเท่าไหร่นะ เอาล่ะไปเดี๋ยวเราทำหลามต่อกว่าวันนี้น่าจะเป็นรูแยนะเนี่ยใช่ไหมพี่เต๋อแล้วไปเด็ใช่รูแยไหมใช่ครับจริงๆการทำแบบนี้มันเป็นบาปมหันนะครับฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเขานอนแล้วนะแต่ว่าเราเไปขุดเขาก็เป็นบาปใช่เปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เนี่ยอ๋อคิดว่าอะไรเปียๆกๆปวดทำรู้ใหม่นะพี่ดักสอรี

ต้องมองหาด,ดูดีนะพี่ตักเมื่อกี้กไอ้มอพีสมิงอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะเดหญไป,ไญไปก็ะไมพี่ตัก ใชคร่ครับพี่พี่ยืนมองเราอยู่นะครับนั่นนะ่ะเจอกันไหมใครอะพี่ตักไม่ใช่นะตัวเล็กเป็นล้อไอ้คุณคุณน่ะพี่ตักน้องน้องครับรใช่ไหม ชื่ออะไรวะตัวเล็นนเาากเอ้ม,ม่คุณหน่า่ยายไมหรือเบลมไมตัวดำไเยผมยาวแล้วนะตัวเล็กมาทำอะไรที่นี่น่าไโเส่าน,นห,นาห,หนายนส่งใครไปอบเลยนะใช่ทุกคนกน็คือผมไม่รู้ว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าอะไรกอน คือไม่รู้ว่าเป็นกรรมพันธุ์หรือว่าน้องคนไหนได้รับจะใส่ปอกไปแล้วหรือก่อนนะเพราะว่าพี่ดูดิน้องครับทรงเนี้เหมือนเหมือนยายเป้เลยอ่ะ<ต>กาเข้าไปกายไหมพี่ตั๊กัวคนเล็กกว่าน้องมันทำอะไรที่นี่นะนนะเงียบเลยพี่ตักใช่คนมันเนี่ย วันนั้นเค้ายังร้องผมร้องไห้วันนั้นเขาพูดกลุมยังฟังกลุ่มยังพูดเลยนะน้องมันทำไรนี่ไปดูใกล้ๆไปลองเล่นร้องมพา,าด้วยพี่มาดีนะผู้พี่มาดีนะครับผมน้องตัวเล็ก ทำอะไรในป่านเนี่ยมไม่พูดไม่จาเลยมันก็ยืนมองเราเน่งเลยนะครับพี่พี่ไปไหนแล้วอะ่ะเนหนมือนจะเดินเข้าไปในหลุมศพใหญ่ปอบหรือเปล่านะครับพี่ตัก๊กนะแต่วันนะั้นผมเจอขอพูดอยู่นะทมัยมาเราไม่รู้สิขอพูดอะไรวะมันมาอยู่ในป่าน,นีนคนเดียวอ๋อแล้วครเหรอ นู่นไงพี่พี่ครับเห <c oughs> มือนยายเขาจะอยู่นะรุมศพบยายปอบอะเหมือนน้องเขาอะพี่เจอไหมน้องเขาไปดูดิเข้าไปดูะ กวกมหาใหญ่ย <into> ้ายหนดีไปแล้วดีเยเฮ้ยทำไรชิอพลื้อน้องทำอะไรพี่ตั๊กเมื่อเขาชี้ลุงสบยายอ่ะน้องย้ายหนูอยู่ไหนพี่เอายายหนูไปใช่ไหมที่ไม่ได้เ่าไป น้องหายายเหรอน้องเขาบอกว่าน้องเป็นใครอ่ะพ่อแม่น้องไปไหนฮะพ่อแม่หนูไม่อยู่แล้วพ่อแม่น้องเขาไม่อยู่แล้วพี่ไม่ได้เอา,เอาไปนะน้องน้องอย่าเข้าใจพี่พี่นะคือแบบน้องเขาเนี่ยนิ่งมากเลยนะพี่ตัก๊กเสียงเหมันโมโหเลยนะใช่ เสียงเสียงแบบไม่เหมือนเด็กปกติเลยนะเสียงเหมือนเหมือนเลยนะพี่ดดูิพี่ไม่ได้เอาไปนะผมไม่พี่ไม่รู้ว่าใครเอาไปนะน้องเบสอะพี่เบสอะเขามาถึงนี่เขาก็ไม่รู้แล้วว่าเขามาปุ๊บเขาก็เจอเหมือนว่ามีคนขุดไปอ่ะมีคนซุบอ่ามีคนขุดไปนะใช่มีคนมาขุดสอบไจาะปอบออกมามืออะไรนะมือรองเท้านึกถึงขี้ไก่อะมือรองเท้ามือ เอาออกมาเช่นอะคุณมมนหลวงปังเอามาให้อ่ะนี่นเป็นพี่จินดาหรือเปล่า,าน่อเหมือนโดนกินอีกครึ่งนะเออรู้ว่าน้องกินไปน้องกินแล้วก็น้องก็แบ่งครึ่งให้ย่าฮะใช่อะใช่ลองดลือณหลวปังหน่อยนะซาวิเกนนนะน้องเนี่ยน่าจะกินไปครึ่งเลยนะน,น้องมาที่นี่นานอย่าง นานแล้วพี่ตั๊กคือน้ําเสียงของน้องเขาเนี่ยใช้เหมือนแบบเขาโมโหนะพี่พี่ครับเราเนี่ยจะไม่เข้าไปใกล้เด็ดขาดนะเราเนี่ยสามารถโดนน้องเขาเนี่ยทําลายได้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เจอครั้งแรกนะครับพี่พีเอฟซีเขาไม่ทำร้ายผมผมมาแล้วเขาไม่เคยทำร้ายผมแล้วใช่ไหมแต่น้ําเสียงรอบเนี้ยคือมันเปลี่ยนไปนะไม่เหมือนรอบที่แล้วใช่ตั้งแต่ศพยายปอบโดนขุดไปใช่ไหมพี่ตั๊ก พ่อแม่ขไม่อยู่นะน้องที่นี่อันตรายนะบ้านน้องอยู่ไหนอะ <c oughs> บ้านอยู่แถวนี้บ้านอยู่แถวนี้น้องยายน้องไม่อยู่นะพี่ไม่รู้ว่าใครเอาไปนะแต่พี่จะพยายามลองตามหาดูแต่น้องถ้าไม่จะเป็นก็ไม่ต้องลองมาที่นี่แล้วนะที่นี่มันอันตรายรู้เปล่ามันมีสมิงด้วยนะยายน้องไม่อยู่แถวนี้แล้ว แกน,น้องโดนมีมีใครไม่รู้อ่ะพาไปแล้วมีคนขุดยายศพศพของยายขึ้นมาเขารู้เรื่องหรอไม่รู้เหมือนกันพี่ตักทีนี้มันมีสมิอหมีเยนะรู้เปล่าอันตรายนะในป่าเนี่ยระยวังนะพี่ตักนะอ,อยายไม่อยู่นะ ไปแล้วไม่รู้ว่าใครขุดยหายขึ้นมาเหมือนกันพี่ก็มาไม่ทันเหมือนกันเรามาทีก็เจอยายนะโดนขุดไปละเขาเจอมีคนขุดขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าใครแล้วก็ไม่ชอคุวกพี่ด้วยต้องก็ท้าบ้านที่แถวนี้ก็กลับบ้านนะเพราะที่นี่อันตรายเชิญี่นี้มันอันตรายนะพี่ตากมันมันอันตรายที่มีสมิงเนี่ยแหละศพน้องศพยายน้องก็อยู่นะก็กลับกลับบ้านนะ ได้ป่าวเตัวเล็กอ๋อเมื่อกี้ผมพยายามจะน้องเ,เดินเข้าไปในป่าแล้วพี่ตักเมื่อกี้ผมพยายามจะจับตัวน้องนะ <ไป S 2> น้องอย่าอย่าเสิ่งหนักมากเพราะเดี๋ยวน้องตกใจกลัวเราไปไหนอะ น okay. ้องแกวิ่งขึ yeah. oh. <S <S uh> ้นไปข้างบนแล้วอ่ะพี่ตากเอาไงเขฟังไม่รู้ว่าฟังเรารู้เรื่องอะไรแต่ว่าพยายามบอกน้องเราว่าอย่าลงมาที่นี่บ่อยเพราะที่นี่มันตายนะเล็กน้องเอ้านี่ไปไหนแล้วอ่ะพี่พี่ มากแล้วก็ผมเองก็ไม่ได้คิดจะตามอยู่แล้วนะเพราะว่านี่เราตามเนี่ยอาจจะทำให้น้องหอยกลัวได้นะใช่น้องหอะตกใจแบบพยาคุยดีดกับน้องหอ้นะเพราะว่าน้องหอยเล็กเราคุยอะไรเงี้ยต่อะไรเีลยไงแต่ร้ายกว่าผู้ใหญ่นะน้องน้องครับไปนั่งลงมานะที่เนี่ยอันตรายไปไปทักเราไปไอันนี้ดีกวา่า ไ,ไม่่อยยูลนะา้แวผมว่าไอ้มอผีสมิงเนี่ยมันต้องมาขุดศพยายปอบไปแน่ๆนะครับพี่ๆครับเพราะว่าผมเนี่ยเจอมันพยายามจะมาขุดหลายรอบแล้วนะไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ๆครับว่าไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยน้องคนเมื่อกี้เนี่ยใช้ลายผีปอบหรือเปล่านะครับเป็นลายของยายปอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่ๆครับ ลองไปเลยแต่ว่ามันมันมีกลิ่นแม่นๆอยู่นะพี่ตังนะกลิ่นพวกแม่นอะไรมือนว่าเบื่อไหมล่ะเปี๊ยกอ่ะหล่อมันั่นแหละมันมีเธอทั้งยี่ยงต้องนะนะเขบอกเปี๊กว่าใจเย็นนะเพราะว่าเขาเบียดในมอโหว่ามีคนขุดศพใหญ่ขึ้นมาใ่แอ้ว อย่ดูเนี่ยอย่าดูย่าามดูเนี่ยเอาไงีพี่ตักน้องก็ไปไหนเราไม่รู้น่าจะเป็นล่านไม่รู้นะพี่ตักว่าใช้ล่านยายจริงหรือเปล่านะครับผม,มอเอาไงดีพี่ตัก๊กจะอาบนั่ <c oughs> งไม่ได้พี่ตัก๊กกับแบบล้างไม้ล้างมือนะนะมันมีเหม,นะม็นนะยายก็อยู่กับเรามานานคงไม่ทำอะไรหรอก ไม่ยายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไงไม่แล้วเราเองก็เคยเอาของมาให้หลายรอบนั่งแค่นี่เขเจอมีด๋ดวกลับไปใครขึ้นนะพี่ตัก <c oughs> ไม่อยากไปลบลูนะครับก็โอเคพี่พี่เอาไงต่อพี่ตักตอนนี้ก็เย็นมากแล้วด้วยพาทิตก็ใกล้ตกดินละเราไม่ได้เตรียมไฟฉายมาด้วย,เ,ยวเราก็จะต้องเดินทางกลับบ้านไปแล้วแหละ คับนี้เราก็มาก็ถือว่าไม่เจอยายไม่เจอไอ้หมอผีที่ครบศพยานแต่ว่าใช่แต่ว่าเจอหลานหลานสาวนะครับพี่ๆครับก็มีขึ้นป่าแล้วนะพี่เพราะว่าเราเองก็ทําอะไรไม่ได้มากนะกลัวว่าน้องเขาเลยวจะกลัวเลยแหละก็ทําได้แค่ว่าเตือนน้องเขานะว่าอย่าลงมาที่นี่เดี๋ยวเราไจะกลับหรือว่าจะต้องต้อไปนี้น่าจะไม่นั่งเพ้าหละน้องเขาน่าจะขึ้นไปในป่าแล้วพี่ทับเด้อขวา ไปพี่ตั้งเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่าก็โอเคพี่ๆครับเดี๋ยวผมแล้วก็พี่ตั้งน้องมอนเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้เจอหลานสาวเขาแล้วนะเขาถามว่ายายเขาไปไหนใครมาเอายายไปนะครับผมเราก็ได้บอกเขาไปแล้วนะว่าไอหมอผีสื้หมิงเนี่ยมันน่าจะเอาไปนะครับก็โอเคทุกคนสําหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบนะครับก็ฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจงให้ผมแล้วก็น้องมอสแล้วก็พี่ตักเนี่ยได้ทำคลิปไปต่อไปนะครับผมโโแล้วก็พี่ท่านายนาะเทียไม่ได้เข้าไปติดตามน้องมอสนะก็ฝากพี่พี่เนี่ยเข้าไปติดตามน้องมอสกันด้วยนะครับมอสพาชมป่าชมเขานะครับ,รบแล้วก็จะพาผมเนี่ยไปชมสาวใช่นะก็โอเคพี่ตักไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม